ข่าวด่วนทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ หัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลิน หัวหน้าวงซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ได้โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร่ายยาวแบบนี้นะครับ ทางด้านคุณจักรพันธ์ลำเพลินครับทุกคนได้มีการเขียนข้อความเนี่ยเอาไว้บอกว่า คืนนี้มาทำการแสดงที่บ้านหนองคู บ้านเกิดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้องนะครับ ในโอกาสขึ้นบ้านใหม่ที่จะมาถึง อาณาจักรบ้านหอบฝัน สวยงามและยิ่งใหญ่มากๆครับ สมกับที่น้องขยันตั้งใจทำหน้าที่ตามฝัน เป็นที่รักของแฟนคลับแฟนเพลง ขอให้บ้านหลังนี้นะครับ อยู่แล้วมีความสุขมั่นคงนะครับ ตลอดไปนะฮะนี่คือข้อความครับทุกคนที่ทางด้านคุณบูธจักรพันธ์ลำเพลินเนี่ยหัวหน้าวงซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับทุกคนได้มีการนะครับมาขึ้นบ้านใหม่นะเรียกได้ว่าเป็นขึ้นบ้านใหม่ล่วงหน้าได้ไหมครับทุกคน เพราะว่ามีการมอบกระเช้าแบรนด์นะครับให้กับทางด้านพ่อเอกแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล่วงหน้านั่นเองครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าวันนี้ครับทางด้านซานเล้าบันเทิงศิลป์เนี่ยก็มาแสดงอยู่ที่บ้านหนองคูนะครับตำบลจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ก็มีทางด้านอาราน้อยนะทุกคนซึ่งเป็นพระเอกเนาะหมอลำเก่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเข้ามาเยี่ยมเข้ามาเยือนกับทุกคนที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าโอ้โหกระโดดกอดอาราน้อยแบบโอ้โหสุดๆเลยสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับชื่นชมในความน่ารักของทั้งสองคนครับนอกเหนือจากนั้นครับทุกคนทางด้านหัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลินเนี่ยเหมือนกับว่ามีการขับรถเนี่ย ผ่านหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปแล้ว แต่หัวหน้าบูธนะครับไม่กล้าลงมานั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเห็นว่าคนเยอะนะครับหลังจากนั้นก็คืออาราน้อยเนี่ยก็ได้มีการโทรหาหัวหน้าบูธนะครับบอกว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็บอกว่าเข้ามาเลยจ้าหล่ารออยู่ไม่ต้องเกรงใจนะครับพอน้องอุ๋งอิ๋งพูดแบบนี้ครับทุกคนหัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลินเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาที่บ้านน้องเลยครับทุกคนพร้อมชื่นชมนะครับอาณาจักรหอฝันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองเริ่มต้นมาตั้งแต่บ้านหลังใหญ่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยวันนี้ซึ่งเราได้เข้าไปดูด้านเขาเรียกว่าอะไรด้านในเนาะคือปกติแล้วเนี่ยด้านในจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็มีแขกมานะเราก็ได้แบบว่าแอบเห็นด้วยนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่า built-in สวยมากๆเลยครับทุกคนสำหรับบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับรวมถึงครับทุกคนทางด้านคุณบูธจักรพันธ์เนี่ยก็ได้เผยนะครับว่าสมมากๆเลยครับทุกคนกับน้องตั้งใจแล้วก็ขยันนะครับอดทนแล้วก็เป็นศิลปินเดินสายการเป็นหมอลำเนี่ยมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าสุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับและวันนี้ครับอย่างที่บอกว่าหัวหน้าบูธเนี่ยก็ไม่ทนนะครับก็ได้โพสต์แสดงความรู้สึกต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยท่ามกลาง FC แฟนคลับนะครับของซานเล้าบันเทิงศิลป์นะแล้วก็คุณบูธจักรพันธ์ลำเพลินเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นชื่นชมครับทุกคนในความน่ารักของทั้งคู่นั่นเองนะครับทุกคนนะ โอ้โหทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับบอกว่าสมแล้วนะครับที่น้องเนี่ยตั้งใจทำงานนะครับเดินตามฝันเป็นที่รักของแฟนคลับแฟนเพลงขอให้บ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุขนะครับมั่นคงตลอดไปนั่นเองนี่คือคำอวยพรครับจากหัวหน้าวงซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับทุกคนวันนี้ก็เห็นทางด้านพี่เอ็มออนนะครับตลกเนาะของทางด้านซานเล้าบันเทิงศิลป์ก็คือค่อนข้างจะคุยกันบ่อยมากกับพี่เอ็มออนพี่เอ็มออนก็มีการชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนแต่สิ่งหนึ่งเลยที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ย หลุดโฟกัส นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนพอทราบว่าแขกมานะครับคนในบ้านน้องเนี่ยก็เยอะนะทุกคนเนี่ยก็เยอะแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้องตั้งใจที่จะไปเอาน้ำนะครับเอาของเนี่ยมาต้อนรับแขกด้วยตัวเองครับทุกคนโดยที่ไม่ได้บอกให้คนนั้นคนนี้นะครับเอามาให้เองนี่คือความน่ารักของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนาะเราก็จะได้เห็นนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็แบบน่ารักแบบสุดๆเลยทีเดียวแล้วก็วันนี้หัวหน้าบูธจักรพันธ์ก็ได้มีการดูรอบบ้านเขาเป็นสะอื้นสะออนครับทุกคนอย่างอิ่มข่าวกระแสเหมือนกันนะครับที่มีโอกาสครับทุกคนไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาแล้วนะครับเรียกได้ว่า ทางด้าน บ้านอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือแบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยเนาะดีแบบสุดๆครับทุกคนลมผ่านข้างหน้าข้างหลังด้วยนั่นเองครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหนะเป็นอะไรที่เราได้เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่านี่แหละคือแรงรักของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับแล้วก็หนึ่งสิ่งเลยที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือครับทุกคนคนที่ให้โอกาสน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นคือพ่อโจยมนินทร์นั่นเองนะครับวันนี้เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพดีๆของวงการหมอลำครับทุกคนที่ เขาได้มาเยี่ยมเขาได้มายามกันนะทุกคนวันนี้ก็เป็นอาชีพเดียวกันวิเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะน้องก็คงแบบคือเนาะคือถ้าสมมติว่าเป็นเราเนาะเราก็แบบคนที่ทำอาชีพเดียวกันเดินสายทุกวันร้องเพลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันอาชีพเดียวกันน่ะมันต้องรักกันไว้ก่อนทุกคนไม่ว่าจะเป็นต่างค่ายต่างถิ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับคนละวงอะไรอย่างเงี้ยอุ้มก็มองว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะเป็นคนที่ นะเขาน้องให้ใจกับทุกคนจริงๆที่อยู่ในแวดวงการหมอลำนะครับไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งอะไรครับก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนั่นเองครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับจากหัวหน้าวงซานเล้าบันเทิงศิลป์นั่นเองนะครับอ่ะทุกคนครับขอบอกเลยว่า วันที่1เนาะมกราคมนะครับก็ใกล้จะถึงมาแล้วแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำคลิปนะครับกับการที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้ไปเจอนะครับปู่พักเนาะเป็นหลวงปู่ที่ต้องบอกว่าท่านก็ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมานานมากๆตั้งแต่คลิปสมัยออดิชั่นเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าท่านเนี่ยได้มีการฝากของนะครับไปขึ้นบ้านใหม่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นของขวัญเนาะขึ้นบ้านใหม่ครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอหลวงก็ได้เจอปู่พักนะต้องบอกว่าท่านก็แบบโอ้โหนะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชื่นชมนะในความสามารถน้องแล้วก็ชื่นชมในความดีของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนวันนี้ก็นะ เอาเรื่องราวที่แบบนักกระแสโซเชียลมาก่อนเลยวันนี้ก็เป็นพี่ระน้อยนะครับหัวหน้าบูธนะครับแล้วก็หลายคนต่างๆที่ต้องบอกว่า มาที่บ้านน้องวันนี้เนาะก็จะมีเหล่าบรรดาพระเอกนะครับทุกคนที่มาแบบถ่ายคลิปวิดีโอน้องด้วยนั่นเองครับวันนี้ไม่แน่ใจว่าพี่เอกอภิวัตรได้มาร่วมหรือเปล่านะครับทุกคนวันนี้อันนี้ไม่ทราบเนาะเพราะว่าเราเห็นเหมือนกับไม่เห็นนะไม่เห็นพี่เอกอภิวัตรนะพี่เอกอภิวัตรได้อยู่กับซานเล้าอยู่ใช่ไหมครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจให้นะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณไปยังหัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลินด้วยกันแล้วกันนะครับที่ ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้มีการแบบว่า มาเยี่ยมเยือนเนาะบ้านซูเปอร์สตาร์หมอลำอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนคนในวงการหมอลำก็คือต่างชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันหมดเลยครับทุกคนอย่างเมื่อคืนนี้ก็เป็นทางด้านพ่อเอกชัยศรีวิชัยนะทุกคนที่ได้มีการออกมาชื่นชมนะครับทุกคนออกมาชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ออกมาชื่นชมบอสโจยมนินทร์นั่นเองต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงครับทุกคนก็ออกมาชื่นชมน้องเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนกับกระแสความแรงความปังนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ต้องฝากพ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ